สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำให้รู้จักกับ EA ที่ชื่อว่า WinFex Fibo นะครับตัวนี้จะเป็นการตี Fibo นะครับอัตโนมัตินะครับโดยการที่เรากดปุ่มลงไปมันก็จะทำการสร้าง Fibo ขึ้นมาเองนะครับเป็นทั้ง time frame week time frame day time frame เดือนต่างๆนี้ครับแล้วก็สามารถตี trend line ตีอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับลักษณะหน้าตาของตัวEA ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นตีเป็น time frame ตีเป็น standard channel เป็น line breakout นะครับหรือพวกนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดู แบบแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราเคลียร์กดตรงนี้ก่อนนะครับตัวเคลียร์ตรงนี้ แบบแรกถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มลงไปหรือว่ากดที่คีย์บอร์ดตัว D ก็ได้นะครับกดลงไปนะครับมันจะเป็นการตี Fibo นะครับเพราะฉะนั้นมันจะดูใน time frame day นะครับต่อให้เราอยู่ใน time frame อื่นที่เป็น time frame H1 H4 อะไรก็ตามมันจะตีที่ time frame day ให้นะครับนี่ฮะ มันก็จะดูใน ระยะของ time frame day นั้นนะครับเป็นตัวตั้งแล้วมันก็จะดูระยะต่อยอดออกไปนะครับเป็นด้านบนกับด้านล่างนะครับเดี๋ยวมันจะทำอัตโนมัติเองนะครับเคลียร์ไปก่อนนะครับข้อดีคืออะไรถ้าเกิดว่าเราเอาไปตามตีใน time frame ของday อย่างเงี้ยแล้วแต่เราจะอยากจะต้องตีใน time frame ที่มันเล็กลงเงี้ยเราจะทำให้การตี Fibo เนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับเราไม่ต้องไล่ไปตรง time frame ใหญ่แล้วค่อยตีแล้วค่อยกลับมาดู time frame เล็กนะครับว่ามันย่อหรือว่ามันขึ้นไปตรงไหนแล้วนะครับ แนะนำนะครับตัวที่แนะนำก็คืออย่างตัวของ time frame week เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับมันจะทำให้การตี Fibo ในรูปแบบของดูภาพรวมทั้งสัปดาห์นะครับว่ามันณตอนสัปดาห์นี้มันเคลื่อนที่ไปถึงจุดไหนของภายในสัปดาห์นี้แล้วนะครับอันนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับ ถัดไปนะครับการตีเทนนะฮะตัวเทนเนี่ยมันก็จะมีหลายเส้นที่มันจะขึ้นออกมาให้ดูนะครับเราก็ลองดูได้ว่าเราจะใช้เส้นไหนนะครับตรงนี้เป็นต้นนะครับ มี trend line นะครับ trend line ก็จะดู แนวเส้นของเทนในตัวของระยะของมันแล้วก็จะดูเทรนทั้งทางฝั่ง แนวต้านแล้วก็แนวรับนะครับ ถัดไปนะ Standard Channel นะก็จะมีการ วางกรอบของ Standard Channel ว่าดูเทรนได้เหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้แล้วก็ Breakout นะครับตัว Breakout จะมีตัวในการเห็น แนวรับแนวต้านนะครับในกรอบนะครับว่าตรงไหนที่เป็นจุดที่มันจะเบรกออกไปจากจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านของมันนะครับแล้วก็สุดท้ายนั่นก็เคลียร์นะครับเคลียร์ก็กดที่ปุ่มเคลียร์ตรงนี้นะครับปุ่มเคลียร์นี้ได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับไม่ยากนะครับก็คือเข้ามาที่ตัว MT4 ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ Tool นะครับ Option นะครับ เหมือนเดิมนะครับกดที่ Expert นะครับกดติ๊ก3ตัวหน้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ไปที่ตัว ตรงนี้นะครับเป็นรูปดาวนะครับทำการลากเข้ามานะครับตรงนี้ลากเข้ามาใส่นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ตรงที่คูปองนะครับ ใส่คูปองลงไปนะครับ ใส่คูปองลงไปปุ๊บ เสร็จแล้วกดโอเคปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนี่แค่นี้ก็ใช้ได้นะครับกดปุ่มได้นะครับใน หน้าจอนี้นะครับ ปุ่ม time frame นู้น time frame นี้อย่างเงี้ยเราก็เห็นในการตี Fibo เนี่ยมันจะช่วยได้มากเลยนะครับ ในการที่จะเห็นกรอบนะครับ ในการดูในการเคลื่อนไหวของตัวกราฟที่มันเคลื่อนไหวไปนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ